สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าจ้า เบิดสู่ผู้สู่คนจ้า พบกับช่องแม่น้องเท็นแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สอง
กับข้าวเช้านี่
มื้อที่สองนะจ้า
สังเกตเบิ่งน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง แดงคักโพด
เฮาว่าคักและขุ่นแฮงเลย
วันนี้สั่งพิเศษ
ค่ะ 15,000 กีบ 10,000
15 ปาด
มันสิล้นเฮ้ย
โพดโพ
พี่ก็ใส่ถ้วยพี่อันหนึ่ง
บ่ล้นดอก
ปกติบ้านเฮาบ่ได้มีเลือดใส่นำใด น้ำปลาเพิ่มนิดหนึ่ง
คืออยากจืดไหม
กับข้าวบ่าวบอยก็สิมีปลาดุกปิ้ง แจ่ว ผักต้ม กับข้าวแม่น้องเท็นก็สิเป็นข้าวต้มเนาะ
มักไผมักมัน กินไผกินมัน
<coughs> นี่ก็กับข้าวเฒ่าแม่ ข้าวต้ม ของเฮาน่ะข้าวต้มหมู อีแม่น่ะข้าวต้มเกลือ
ไอ้ยา
กินของอ่อนๆไปก่อนไปเลยช่วงนี้ สามคนกับสามอย่างพี่น้อง กับแนวกินนะ มักบ่คือกันเนาะ เมื่อวานนี่เบิดสองถุง มื้อนี้สั่งพิเศษเลย
ถ้วยมันน้อยโพด
แต่ว่าอันผักเพิ่นนะ เขาเจ้าบ่ได้หวงเด้ ตามใจเฮา โอ้ ถ้าแม่ว่าคือบ่ซื้อถ้วยใหญ่ๆว่าซะ เออ ถ้าแม่ก็สดแข่งกับลูกชายโลด มื้อนี้บ่ต้องไปรอเด้อ เฮาไปสวย ไปสั่งข้าวต้มมาพอดีเลย
ข้าวปุ้นอีกนะ
กินจัก 3 มื้อจนเธอเบื่อแล้ว
มึงไม่เบื่อหรือไง
บ่กินข้าวปุ้นก็จักสิกินหยังพี่น้อง ตำ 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 ฮอดเจ๊สายเดชเลยเนาะ มันผู้มักงัด ถ้าแม่ก็สิเบิดถ้วยแล้วข้าวต้มนะ เออ สู้
แม่ มากินมะกรูด มากินมะกรูดนี่
ให้เรากินหน่อยหนึ่ง แป๊บนึง
มันอุตส่าห์ไปแบกมาให้ เอ้า ผลไม้ใครนี่
ฉันนั่นแหละจะกินเอง ฝรั่งเก็บจากต้นสดๆ ไหมคะวะ
อ่ะ เสี่ยงไปดู ถุงเดียวนะ ข้าวปุ้นนะ ปลาตัวตีนไก่ ถุงเท่าไหร่ 20 พัน
สั่งพิเศษ 15
10 พอขายกับ 7
10
บ่ อันถ้วยหนึ่งนะ เห็นเขาสั่งว่า
7 บ่
สิเอา 7 หรือ 10 แล้วว่า ถ้าสั่งพิเศษก็สิ 5 20 ก็ได้
บ่ ถ้วยมันน้อยไป เฮาเลยบ่เอา 20 เฮ้ย เกรงใจแม่ค้า เดี๋ยวสิเบิ่งถ้วยให้อยู่ดอกสักใบหนึ่ง ถ้วยบักใบใหญ่ อีแม่ว่าให้ซื้อถ้วยให้ลูกชายอีกใบหนึ่งว่าซั่น
ยังนี่นะ
น้ำพริกกะปิ ปลาดุกนั่นก็โตละ 8,000 เด้
ทอด
ทอดหรือย่างก็บ่รู้
เบื่ออาหารการกินมากเลย
ลางคนน่ะกินเหมือนหมากพริกดิบนะกับกะปิ
อยากกินต้มไก่ จริงๆ อ่ะ
เมื่อกี้ในแกงหน่อไม้เขาเจ้าน่ะกินน่ะกินแหม แบบว่าเขาใส่ยานางหลาย ก็เลยโอ้ กินแล้วก็กระเพาะขึ้นว่ะ บอกแม่ค้า แม่ค้า
ทงยางอะ
ยานางหลายกับปลาแดกบองมันก็บ่แซ่บ
ลวกผักบ่นี่
<coughs> กินโลด เสียดาย
ผักปัง มีหญ้าด้วยนะ มีหญ้าด้วย
ผักแว่นเบิดแล้วบ่
น้อง
พิเศษ 15,000 กีบ 45 บาท <coughs> คัน 16,000 น่ะ 50 บาท แหกมานกับเจ้าอีกได้เฮานะ เจ้าแรกเลย <laughs> ซื้อข้าวปุ้นนะ วันนี้จะมีตำตีนไก่
แต่ละมื้อไปเฝ้า
คิดว่าหมอมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเก็บค่าห้อง กอกกอกกอก
ค่าห้องได้เสียรายวัน
8 โมงเนาะ
ขอบพระคุณเอื้อยใจดีเบิดทุกคนที่ซ่อยค่าห้องมาเนาะ
ค่าอยู่ค่ากิน
ค่าอยู่ค่ากิน
ขอบคุณเอื้อยหลายๆ เด้อ มื้อวานนี่ก็นะ
ล่าสุดก็ขอบคุณพี่ทางสวีเดนเนาะครับเนาะ ที่ฝากมาให้ตั้งแต่ตี 1 บ่ 2,000 บาทครับ เพิ่นฝากมาให้นะ 3,300 ให้เฮานะ 2,000 ที่เหลือนะ 1,300 มาให้น้องมอส
ขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ เอื้อยทุกคนเนาะ
แล้วก็ขอบใจเอื้อยทางเมืองนอกนำ ฝากมาให้ 100 หนึ่ง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ฝากมาให้ 100 หนึ่ง 100 ดอลลาร์ แต่ว่าเฮายังบ่ทันไปเอาดอก เดี๋ยวจักหน่อยพุ้นแหละจั่งสิออกไปเอา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแฮง แข็งแฮงกันเบิดทุกคน
เฮงๆ รวยๆ เนาะ วันที่ 1 ก็ใกล้เข้ามาแล้ว ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 อ้าว
มาจ่ายค่าห้อง ค่ายานะ บ่ได้จ่ายพี่น้อง ต้องขอบใจทางอันโฮงหมอ ที่บ่ได้จ่ายค่ายา
แต่ว่าคันยาขาด เฮาก็ต้องซื้อเองพี่น้อง แต่ว่าค่ายาบ่ได้จ่าย แต่ว่าเกิดว่ายาที่ทาแม่ที่เพิ่นใส่ให้ทาแม่นี่ขาดเนาะ เพราะว่าคนก็ใช้หลายนะ ก็เฮาก็ต้องซื้อ หมอว่า หมอก็ถามเฮาอยู่ว่าไหวบ่แบบว่าเฮาอยู่หลายวันน่ะนะค่าห้องเนาะมันแพง
มันตอบอะไร
เฮาก็โอเคเฮาว่า
บ่ไหวก็ต้องไหวแล้ว
บ่ไหวก็ต้องไหว
เอ้าได้ขึ้นมาอยู่เลย
ขึ้นมาอยู่ไปลงอยู่สั่นเขาคลอดลูกพุ
อืม
พอดีเลยบ่ได้อยู่แล้วนอน
เนี่ยขี้ดินเนี่ยมันเกือกขี้ดินมาเนาะ ปีกปลาเนี่ย
เขาก็จะเกิน
อืม
ใช้ตรงมาน่ะ
อย่างมาปรุงเลย
ต้องหมากเท่าแม่เลยเนาะ
แม่จิ้มแขวเจ้านี่มีอันเดียวนี้
บ่แม่นไม่จิ้มแกะแล้วกันนี่
อืม
ไม่ขวกหู
เอาไว้ขวางหู
อืม ปลาแงะดูตัวน่ะ
ว่าสิจิ้มแล้วไม่ตาได้จิ้มดอกไม่ว่า
เนี่ยไว้
เม็ดมันตรงมา
ก็ขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อที่เป็นห่วงกับแม่เขามาเนาะเขาเจ้าว่าก็ได้ยินเสียงเท่าแม่ก็ดีใจแล้วขอบคุณหลายๆเด้อจ้า แต่ตอนนี้นะถ้าแม่ฝากออกกล้องก่อนเนาะพักก่อนพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงก็พอแล้ว
งดออกสื่อ
จ้า คือบ่ให้เห็นหน้าแล้วเนี่ยถ้าแม่เอ้า
บางคนก็คิดว่ามาถ่ายเอาเงิน มาถ่ายคลิป ขอเงินอยากได้เงินอยากได้แต่เงิน
ป๊าดโธ่
จาก FC
สิแกล้งป่วยปานนั้นติ สิแกล้งป่วยมานอนโรงพยาบาล อยู่ห้องพิเศษให้คนอื่นเขาสงสาร
อืม
เฮามันบ่ปานนั้นดอกเด้อ
ถ้าเหตุได้ก็เหตุโทษ
เฮาโอ้ยบ่ได้คิดบ่อยากเลย
เหตุเอา
บ่มีกินก็บ่ได้อยากนอนในโรงพยาบาลนี่คันบ่จำเป็นอีหลีเด้ป้าลุงเอ้ย
อืม
แต่ว่าก็ห้ามความคิดไผบ่ได้เนาะก็แต่ว่าคนให้เฮามาเขาเจ้าบ่ได้คิดอันนั้นก็ สาธุนำเด้อเอื้อยทุกคนเนาะ
ขอบพระคุณหลายๆครับ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรง ที่ support พวกน้องๆอยู่โรงพยาบาลบ่ได้ซื้อกับข้าวแล้วก็ค่าห้องนั่นล่ะก็คือบอยเว้าแล้วเนาะค่ายาบ่ได้เสียแต่ว่าค่าห้อง ก็คือละ600-700ค่าอยู่ค่ากินอีก3มื้อ3เวลา
อืม
ก็บ่เป็นหยังคนให้เฮาเขาเจ้าบ่ได้เว้าให้เฮาเนาะ
อืม
เขาให้ด้วยแบบเขาเจ้าให้มาด้วยเต็มใจให้เฮามาซื้ออยู่ซื้อกินน่ะนะ แต่ว่าไอ้คนที่บ่ให้แล้วมักเว้านะ ก็บ่เป็นหยัง ห้ามความคิดไผบ่ได้เนาะก็เว้าไป
ก็บ่เป็นหยังมันมาทางใดก็ส่งมันไปทางนั้น ภาคอีหยังวะ
ผักปัง
โอ้ มัวแต่เว้าพี่น้องเอ้ย บ่าวหมีจนเบิดถ้วยอีกละ มัวแต่บ่หูบถ้วยเนาะ พูด โอ้
เข้ามกเข้าใจนะมึงนี่ หน่อไม้คือขาววะ
มันบ่แม่นหน่อไม้อัน มันบ่แม่นหน่อไม้อัน บ่แม่นหน่อไม้หวานบ่จัก เป็นจั่งใด โอ้ บ่มีแซ่บแฮง
มันต้ม
เบิดถ้วยหนึ่ง แม้กระน้ำไม่ให้เหลือนะจ๊ะ
ข้าวคือซื้อมาหลายแท้
5,000 5,000 กีบ ทงเขาก็ได้
ต่ำสุดคือ 5,000 กีบเขาขาย
แม่น สิไป 2,000 กีบ มันบ่มีดอกเด้อ บ่แม่นข้าวเหนียวเจซาเด้อ 5 บาทเด้อ
หมดยุคแล้ว
เจซาเอ้ย เจ้านี่บ่แซ่บบ่ยังหาข่อยเนาะเจซาเนาะ
เป็นตาซัง
บ่คิดว่าหมู่ลำบากนอนโฮงหมอ ไปขายหมูปิ้งเซยเนาะเจ้านี่ ลาเลยพี่น้อง แล้วก็ขอขอบคุณขอบใจเบิดสุขุสุคนเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เฒ่าแม่พาแซ่บเนาะ เดี๋ยวก็ได้กลับเลยพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี